การ์ดจอก็มีนะคะ หลากหลายเลย โซนนี้มีคอมพิวเตอร์ลดราคาเยอะแยะเลยค่ะ มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเลยแล้วทุกคน มีคีย์บอร์ดโปเกมอนด้วยทุกคน
คีย์บอร์ดปิกาจู
เออ น่ารักเนาะ
สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้องแล้วก็พี่เต้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องกับพี่เต้นกำลังจะไป JIB สำนักงานใหญ่ที่ดอนเมือง JIB เขามีงาน clearance คือวันนี้พวกเราขับรถไปเอง แล้วมันเป็นเส้นทางที่แบบเราไม่คุ้นเคยเลยอะทุกคน มันเป็นเส้นที่เราเคยขับมาไหมพี่เต้น
ไม่แน่ใจอาจจะไม่เคย
อาจจะไม่เคยเนาะ คือบ้านพี่เต้นอะอยู่สมุทรปราการ ตอนนี้เรากำลังจะไปโซนดอนเมือง ซึ่งมันห่างไปเป็นแบบว่าขับรถชั่วโมงกว่า
หกสิบ หกสิบโล
เออหกสิบโล
ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงสิบหกนาทีนะคะ เราขับรถกันมาได้ประมาณเกือบเกือบสามสิบนาทีแล้ว เหลืออีกเท่าไหร่สามสิบแปด สามสิบเจ็ดจุดเก้ากิโลเมตร เนี่ยห้ามรถไม่ลงทะเบียนผ่าน
ได้มาเที่ยวเซบันโกแบบไม่ได้เดินในตลาด
ถึงแล้วทุก
About to arrive at destination.
ค น at destination ถึงแล้วจ้า เจ บี ลุย จอดรถตรงนี้ตรงไหน เนี่ย เนี่ย จอดได้เลยนี่ หรือเราจะเข้าไป หรือเราจะจอดตรงนี้ ตอนแรกพี่เต้นจะจอดตรงนี้นะคะ ที่เป็นลานแบบลานหินลานดินอ่ะทุกคน แต่ว่าตะกี้พี่เต้นไปถามพี่ยามมานะคะ เขาบอกว่าข้างในมีที่จอดรถด้วย ข้างในก็คือโซนแบบเข้าไปในบริษัทโซนใกล้ๆกับประตูทางเข้างานเลยนะคะ พวกเราก็เลยจะย้ายที่จอดรถกัน ตอนนี้เราก็มาถึงโซนจอดรถแล้วนะคะ ใกล้ๆกับทางเข้างานเลยทุกคน
ข้างหน้าเนี้ยนะคะจะเห็นว่าเขาจะมีแบบริบบิ้นจริงๆมันคือ wristband นะทุกคนที่เห็นเป็นสีๆเนี่ยต่างๆเนี่ยมันคือ wristband ตามช่วงเวลาเลย นี่เขาจะมีแบบเป็นเวลา แล้วตอนนี้นะคะต้องกับพี่เต้นก็ได้ wristband มาเรียบร้อยแล้วเป็นสีชมพูนี่สีชมพูก็คือเป็นของช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา ครึ่ง
Walk in
สี่โมงครึ่งถึงสิบเจ็ดโมงครึ่งใช่เป็นแบบว่า walk in มานะคะ
อืมสองร้อยห้าสิบคิว
ไป สองร้อยห้าสิบคิวเหรอ
นี่
อ๋อเขามีบอก เขามีบอกตรงนี้เลย
ก่อนเข้างานจะมีโซนรับฝากสัมภาระด้วยนะคะสำหรับใครที่มีกระเป๋าหรือว่ามีเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ มาตรงนี้ได้เลย
มุ่งหน้าสู่ JIB Clearance Sale เกือบเดินเข้าแล้วทุกคน แต่ว่าต้องมีกระเป๋า มันเป็นกระเป๋าที่ใส่แบบกล้องเอยมือถือเอยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บที่รถก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปงานกัน
อ่าจะได้ไม่ต้องฝากเขา
อืม ใช่
นี่แล้วพวกเราก็กำลังจะเข้าไปในงานกันแล้ว
โอ้
ข้างในคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืมสองสองร้อยห้าสิบเอ้ยห้าร้อยคนใช่ไหมทั้งหมด
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือคอมประกอบ
คอมเซ็ต ก็ราคาดีนะราคาคล้ายๆคอมหมาด
พอดีใช่ไหม
iMac เอ็ม วัน และแปดจิก เอส ดี สองห้าหก
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าเก้าร้อย
อันไหน
เอาเองได้ไหม
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ก็ราคาไม่แย่นะ
Apple Watch ครับเริ่มต้นที่ ห้าพันห้าร้อย บาท ซีรีส์ ซีรีส์แปด Apple Watch เอส อี ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าราคาจะแบบว่าสเปคสูงนะเนี่ย
จริงๆอันเนี้ย อันเนี้ยถ้าเป็นพี่เต้นนะ
สายออกกำลังกายสายรักสุขภาพวางนาฬิกา Garmin Instinct สองเอสเก้าพันหกร้อยบาท
พี่เต้นจะลด จะลดชุดน้ำเพราะว่า เจ็ดหมื่นหกอ่ะ แล้วใช้เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ พี อ่ะมันลดได้อีก
อ๋อมันลดราคาลงได้อีกใช่ไหม
ใช่ที่มันที่มันแพงเพราะว่าชุดน้ำกับแรมแรมนี่เป็นหนึ่งในตัว top ๆเลยนะ เพราะว่า Corsair Dominator เป็นเป็นซีรีส์แพงของ Corsair
สมาร์
เอ้าเหรอ
ทวอทช์สูงก็มีขาผลิตแย่งกัน
แล้วใส่มาหกสิบสี่กิก ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละสำหรับ
มันคือเยอะเยอะมากเลยใช่ไหม
อ๋อจริงๆจริงๆอ่ะเป็นสเปคที่น่าจะเหมาะกับเล่นเกมแบบ แบบ frame rate สูงๆ แต่ว่าแต่ว่า resolution ไม่สูงมาก
คนเดียวซื้อสิบเครื่องให้ทั้งบ้าน
ไม่เกินทูเค
บ้านสองบ้านสามเจ๊ก็ให้
Full HD หรือทูเค เออจะเหมาะ
อืม
Samsung Galaxy
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ดูสีดุมากเลยอ่ะ
S ยี่สิบสี่ Ultra สองหมื่นหกพันบาท
เคสเขามันน่าจะปรับสีได้นะ
สีสันมันแบบดุดัน อ๋อ ใช่ใช่ใช่
น่าจะปรับสีได้
ละสเปคก็ประมาณนี้นะคะ
ซี พียูเดียวตัวเดียวกับเครื่องพี่เต็นเลย เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์
เออใช่
เอ็กซ์ตัวเดียวกันเป๊ะ
ใช
บ่อร์ดก็บอร์ดรหัสเดียวกันนะ ซีรีส์เดียวกัน บี แปดห้าศูนย์ เหมือนกันเลย การ์ดจอก็การ์ดจอเดียวกัน ห้าศูนย์แปดศูนย์
เอ๊ะ ราคาก็ใกล้ๆกันนะ
ผิด
ชุดน้ำพี
ผิด
พี
ของพี่เต็นเป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ที ไอ
พี
อ่า
แต่อันนี้เขาได้
สี่สองศูนย์สามตอนไซส์ใหญ่
ห้าศูนย์แปดศูนย์ ได้แรมเป็น Corsair Vengeance
สองพันสามร้อยสิบ
Vengeance จะเป็นตัว รองลงมาจาก Dominator คิดว่าส่วนหนึ่งแพงเพราะอันนี้
สองพัน
โอ้ Corsair อืม
อืมชุดน้ำชุดน้ำ Corsair คิดเดาเอานะว่าชุดน้ำ Corsair ไม่ค่อยมีคนประกอบ เขาก็เลยเอามาทำเป็นคอมเซตขาย
มันเป็นชุดน้ำแบบที่น่าจะประมาณเท่าไหร่ห้าหกพันหกเจ็ดพัน
อันนี้เหรอ
อ่า
ไม่แน่ใจราคา คิดว่าสักหมื่นหนึ่ง
โอ้ราคาก็ระดับหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ ปกติแล้วชุดน้ำเขาจะไม่จ่ายแพงขนาดนั้น
อืม อ๋อ
พิเศษเฉพาะรอบนี้ สัญญาณ Wi-Fi เซเว่น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาทนะครับก็สามารถมาได้ คุณบัตรครับการ เจ บี Clearance Sale สองพันยี่สิบห้านะครับ เก็บแอปก็เก็บไว้ช่วงเช้า นะครับ ไป พฤศจิกายนนะครับ เก้า ไอ บี วัน แล้วก็เจอสัญญาแน่นอน นะครับก็สินค้ามากมาย นะครับ สำหรับสินค้าท่านใดนะครับ เรียกได้นะครับ เอ เจ ออนไลน์ ส่วนสินค้าท่านใดที่เป็นสินค้า ชิ้นใหญ่นะครับซื้อสินค้านะครับขายตอนนี้เข้าเข้าสู่กระบวนการ ต่อไปนะครับ
ห้าศูนย์แปดศูนย์แต่ว่าแสนห้าอย่างนั้นน่ะเหรอ ก็
หรือว่าสเปคดีไหม
ไม่ไม่รู้แล้วแต่คนแต่ถ้าเป็นพี่เต็นท์อะ
เป็น Wi-Fi Connect Series สามพันอัพ
ราคาเนี้ย น่าจะได้ห้าศูนย์เก้าศูนย์แล้ว
อันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทเป็น Eco
เพราะว่าเห็นห้าศูนย์เก้าศูนย์ในงานขายอยู่ แปดหมื่นกว่าเก้าหมื่นคิดว่าประกอบห้าศูนย์เก้าศูนย์ได้นะราคา
เป็น Wi-Fi ผมจะป้ายยาไปเรื่อยๆครับ
เป็นตัวดีๆไปเลยแบบ top top
ใช่ห้าศูนย์เก้าศูนย์คือสุดๆแล้ว
ในงานนี้เขามีของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เจ็ดแปดเก้า
โซนนี้มีคอมพิวเตอร์ลดราคาเยอะแยะเลยค่ะ อย่างตัวเนี้ยเขาบอกว่าราคาจริงอ่ะสองหมื่นสามเหลือหมื่นหกเองทุกคน
เอส เอส ดี ซัมซุง เก้าแปดศูนย์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท ห้าร้อย
ใครสนใจอยากดูรุ่นไหนก็ กดหยุดจอนะคะ แล้วก็ดูสเปคกับราคาได้เลย เล็งๆไว้ได้เลยนะ ตัวนี้โอเมน ตัวนี้ลดจาก เก้าหมื่นหนึ่งพัน เหลือ หกหมื่นห้าพัน ค่ะ
แรม ที ดี อาร์ ซี สิบหกกิกปกติ สามพันสองร้อย เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท คอแสเวทเอ็น การ์ดจอ
เขามีของ Power Connect ด้วยนะ
กระเป๋าแรไอเทม อาร์ โอ จี อะไรพรีเมียมฮาร์ดเคสห้าร้อย
รางรางปลั๊กของ Power Connect ตัวแพง
บาท
ซื้อแบบนี้ได้เลย
ฝั่งนี้ก็น่าสนใจนะนะ belkin ทั้งแถบเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่แปลกใจเลยที่คนเยอะ
ปกติพันกว่าบาท
เอาดีไหมนะ
อะไรหรอ
สายสายชาร์จ
เป็นแบบที่อยากได้ไหม
คล้ายๆ สายสองเมตรกำลังอยากได้แต่ว่าราคาห้าร้อยห้าสิบถ้าซื้อออนไลน์น่าจะไม่ถึงห้าร้อยของ Anker
อืม
น่าสักสามสี่ร้อย
อ้าว
ใช้ของ Anker ดีกว่านะ
คือเบล belkin เนี่ย มันเกรดมันดีกว่าปะ
คิดว่าพอๆกันกับ Anker
ถ้าเกรดพอๆกันก็ใช้อันที่ถูกกว่าไหม
แต่ว่า แต่เขาแต่เขาได้ความเป็นพรีเมียม
แต่มันเกรดพอๆกันไม่ใช่เหรอ
ใช่
Travel Plus สิบบาท ตอนนี้ได้ไหม Travel Plus เนี่ยสายเดินทางนะครับใช้ได้ทั่วโลกไม่ว่าเราจะเจอเก้ารัฐเก้าเสียง ประเทศไหนก็สามารถใช้ได้ครับ
โซนนี้มีเมาส์ของ Razer เยอะแยะเลยค่ะ มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเลยแล้วทุกคน จาก หกพันเก้าร้อย เหลือ สี่พันเก้าร้อย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ สามพันกว่า
ลำโพงปะไม่รู้อะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ลำโพง
อู้ ไปดู
มีคีย์บอร์ดโปเกมอนด้วยทุกคน
คีย์บอร์ดปิกาจู
เออ น่ารักเนาะ อยากเห็นข้างใน มีแบบอุ้ยเหมือนเป็นเซตเลยอ่ะ เป็นเซตต่างๆของปิกาจู
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ แผ่น
แผ่นรองเมาส์
อ๋อ แผ่นรองเมาส์ อุ๊ยตัวมีอันนี้ด้วย ตัวไม่อยากได้หรอ
เอาไว้ ต่อมือถือใช่ไหม
เกะ อ๋อ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ทั้งอันหรอ นึกนึกว่าเป็นจอเกม นึกว่าเป็นเกม
ไม่น่าใช่
โอเค โอเค
ต้องเอามือถือวางแล้วก็เสียบ
ตกใจหมด นึกว่า Razer ลดราคา
คิดว่านะ
จอ gaming โปรวันนี้ หลุดรอบนี้นี่พรุ่งนี้ไม่เหลือแล้ว
เอ็ม ทู เหรอ
อืม มีอะไรที่สน มีอะไรที่สนใจบ้างไหม อันนี้คืออะไรลดเหลือเก้าสิบบาท
heatsink heatsink แปะบน เอส เอส ดี ช่วยระบายความร้อนได้เฉย
อ๋อ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอส เอส ดี
เอส เอส ดี
สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เท่าไหร่ หนึ่งเทราไบต์หนึ่งเทราไบต์ของเลกซ่าสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ตัวอยากได้นี่ใช่ไหม ตัวอยากได้ไปเพิ่มความจำในคอม
นั่นสิ
กระเป๋า หยิบใส่ตะกร้าให้ทุกที่เลยเจ็ดร้อยบาท
การ์ดจอก็มีนะคะ หลากหลายเลย แล้วก็มี Windows ด้วย
มีเก้าศูนย์หกศูนย์แล้วศูนย์เก้าศูนย์แล้ว
เขาเหลือแต่ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วใหม่สุดแรงสุดคือห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เขาไม่มีห้าศูนย์แปดศูนย์
อืมห้าศูนย์ มันน่าจะหมดไปแล้วอะ
เหลือห้าศูนย์เก้าศูนย์
เราอาจจะมาช้าด้วยแหละ
อ๋อเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ว่ะหมื่นสองเองเหรอ
ไหนอะไรอะไรอะไร
นี่นี่นี่เนี่ย
มันจะหมดเวลาแล้ว อันนี้ทำไม อันนี้ทำไม
มันเป็นมันเป็นการ์ดจอของค่ายแดงที่มันมันเก่าแล้วนะแต่เมื่อก่อนมันแรงมากๆถ้าเป็นยุคนี้ก็อาจจะเป็นรองแค่
อืม
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที รุ่นใหม่ อาจจะ สู้ๆกับ เก้าศูนย์หกศูนย์ เก้าศูนย์หกศูนย์ ที ไอ อะไรเงี้ย
เอาเหรอ แปลว่ามันก็ดีมากเลยดิ
ดี
เอาไหมเอาไปสักหน่อยไหม
ดี จำจำหกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ที่เป็นเพิ่งขายไปมันเป็นตัวน้องๆของอันเนี้ยอันเนี้ยปีใหม่กว่าแล้วก็เป็นรุ่นรุ่นที่แรงกว่าแต่ตอนนี้เหลือแค่หมื่นสองแปดร้อยน่าจะจบ ทู เค ทุกเกมในโลกได้แล้วก็เล่น โฟร์ เค บางเกมได้
ซื้อไปขายต่อก็ได้มั้งนี่
ไม่น่าได้ไม่รู้นะไม่รู้ว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้าถ้าไปตามหาข้างนอกจะเขาจะขายกันเท่าไหร่ไม่ชัวร์ไม่ได้ตามเพราะมันเป็นรุ่นเก่า
อ๋อ
แต่ถ้าคนที่อยากประกอบคอมแบบแรงมากๆแล้วแบบงบไม่เยอะมากอ่ะ เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก
แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย Aorus อะไรของพี่เต้เนี่ย มีตรงไหนปะ
ออรัสการ์ดจอเหรอเอ้ยเมนบอร์ด
เมนบอร์ดเมนบอร์ด อุ้ยนั่นไง นั่นปะอันนี้ตัวใหม่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของพี่เจนเป็น บี แปดห้าศูนย์ ไม่เห็นมี บี แปดห้าศูนย์ ที่นี่ขาย
อืมเขาไม่เอาตัวท็อปมาเนาะ
มันไม่ถึงกับท็อปนะ
จริงๆเขา เออ
เป็นตัว
เออใช่มันมันไม่ท็อปเลย
ตัวแรงแหละแต่ไม่ถึงกับท็อป
อืม ตัวเนี้ยตัวเนี้ยน่าสนใจไหม
อะไรอ๋อเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์มันคือมันคือปีเดียวกับอันเมื่อกี้เลยเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์อ่ะเพียงแต่มันเป็นมันเป็นตัวรุ่นรองลงมาแต่ขายราคาเกือบเท่ากันเลยปะ
อ๋อ อ้าว อ้าวงั้นไม่ซื้อตัวตะกี้ไปขายต่อไม่ดีกว่า
ก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที เมื่อกี้น่าจะ น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจกว่าถ้ามาในงานนี้นะก็มันราคาเท่ากันเลย
เอาเหรอ ซื้อไหมอ่ะ
ไม่ซื้อ
ซื้อไปขายต่ออ่ะ นี่ไง อันนี้ของพี่เต้นไม่ใช่คล้ายๆ ตอนนี้อยู่ที่
ไม่ใช่ เออแต่ขายจริง
อ่า
ขายจริง
ระบบน้ำ
อืม ไม่มี
เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยทุกคนแล้วก็แบบเรายังไม่ได้อะไรกันเลย
มีการ์ดจอทำงาน
การ์ดจอทำงานเหรอ โอ้แต่ราคาก็ระดับหนึ่งเลยเนาะ
อืม
ตัวเดียวกันนี่ใช่ไหม ตัวเดียวกันทั้งตู้เลย
อ่า
Cooling Master อยากได้ Cooling Master ใหม่ไหม
Cooler Master
Cooler Master
อืมไม่นะ
ไม่อยากได้หรอ
อืมไม่ไม่อยากแงะคอมแล้วเอาจริง
มันดีแล้วใช่ไหมไม่อยากไปยุ่งมัน
ๆเออ
อันนี้คืออะไรอ่ะ หนึ่งร้อยบาท
พัดลม อิสระพัดลม
โอ้ก็ราคาดีมากเลยนะใช่ไหม ตัวซื้อไปเติมคอมหน่อยดิ
ไม่ไม่เติมแล้วไม่เติมแล้วเย็นพอแล้ว
เย็นไม่พอ ยังข้างล่างยังใส่ได้อีก
ไม่ข้างล่างอ่ะสายมันห้อยอยู่ถ้าไปแปะข้างล่างก็ต้องหาทางเก็บสายอีก
ก็หาวิธีช่วยกันดิ
เหนื่อยพอแล้วปล่อยไป
ดูดิทุกคนดูดิ
มันอะไรที่มันเย็นอยู่แล้วก็อย่าไปยุ่งกับมัน
เป็นงานแปลกคนเยอะมากเลยทุกคนอันนี้รอบสุดท้ายนะคะ
ก็มีโทรศัพท์ด้วยนะ
เหลือเวลาอีก น่าจะประมาณ ยี่สิบ นาที อะไร
ก็มีโทรศัพท์ด้วย
ตะกี้พี่เต้บอกมีโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์ในงานก็มีเหมือนกันค่ะ เป็นตัว demo นะ อุ้ยมี DJI Mic สองด้วย เจ็ดพันแปดนะคะตัวนี้ ราคาก็โอเค อุ้ยมี DJI Osmo Action สามด้วย
แต่
มี iPhone ด้วยนะคะ
เป็นสิบ
ส่วนนี้ก็จะมี Apple Watch ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี iPad ด้วย มี MacBook ลดราคาด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้ เอ็ม สาม เหลือ สองหมื่นหกพัน เท่านั้น ตัวนี้เหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย มีสเปคแบบนี้เลย หมื่นเจ็ดพัน ก็ซื้อ MacBook ได้ทุกคน ราคาดีมากแล้วก็สวยมากด้วย อุปกรณ์ต่างๆ พวกสายหรือว่าเคสเขาก็มีเหมือนกันนะคะ ถือว่าราคาดีนะ อย่างตัวเนี้ยเป็นเคสของ สิบห้า Pro Max เหลือ สามร้อย บาท จาก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาดีมาก สวยดีนะ สีแดง สีแดงแบบ
อืม
อันละเท่าไหร่นี่เขาดูราคายังไง
ไม่รู้
มีตัวนี้ด้วยพี่เต้น เอาไปเล่นกับเพย์ปะ
ใช่ ใช่เครื่องเพลย์แต่พี่เต้นไม่มีเครื่องเพลย์
หมายถึงว่าพี่เต้นอ่ะซื้อเครื่องเพย์แล้วก็เอาเนี่ยไปเล่นกับเครื่องเพย์
ต้องซื้อเครื่องเพลย์ก่อนใช่ไหม
เออใช่ใช่
ที่นี่มีขายไหม
อาจจะมีข้างบน
อ๋อ
จากเท่าไหร่แปดพันห้าจากแปดพันห้าเหลือหกพันเก้า แล้วก็มีมามีโดรน dji ด้วย
มีโดรนด้วยเหรอ
เออมีโดรนด้วย แต่กล่องดูสภาพเก่าไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันยังใช้งานได้ เพราะมันดูดีมากเลยเนี่ย อันนี้เป็นหูฟังแบบมีหูด้วยนะทุกคน น่ารักนะเนี่ย คนเยอะมากเลยทุกคน
เยอะจริงเยอะมาก เยอะมากต้องทำเวลาด้วย
โอเค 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 มาต่อกันที่ power supply นะคะ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลย ตัวนี้ก็เป็น Corsair คล้ายๆของพี่เต้นนะคะ แต่ว่าเป็นคนละรุ่นกัน ของ ASUS ก็มีเหมือนกันนะ ตัวใหญ่ก็มีเหมือนกันนะคะ Loctro หนึ่งพัน วัตต์ Platinum
ครับโอเคไม่เป็นไรครับ
ถือว่าราคาดีไหม
ดีมาก
พี่เต้นอยากได้ไหม
เนาะ
อ้าว
คอมพี่เต็นแค่แปดร้อยห้าสิบก็พอแล้ว
อ๋อ พี่เต้นบอกวันนี้ราคาดีมากเลยนะทุกคน ใครที่กำลังจะอยากได้ power supply ตัวใหม่นะคะ นี่ จัดไหมจัดไหม มาดูกันที่ตัวนี้บ้างดีกว่านะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น เอส เอส ดี พกพานะคะ มาดู micro เอส เอส ดี กันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เหลือ สามพัน หนึ่ง ที บี เลยทุกคน handy drive ก็มีนะคะ ตัวนี้หรือเปล่า เก้าสิบ บาทที่คนเขาตามหากันในไลฟ์ ตัวนี้หรือเปล่าที่นี่ก็มีเหมือนกันนะ ตรงนี้มีเคสเปล่าด้วยนะคะ
โรลลิ่ง
ราคาเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ร้อยยี่สิบห้า
อุ้ยตัวนี้ราคา สามพัน กว่าของ Corsair ต้องมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง ต้องมาดูเอาแถวตรงนี้ ตรงนี้ก็มีเคสเยอะแยะเลยค่ะ
พรุ่งนี้เป็นหนึ่งวันนะครับสี่
กำลังทำอะไรอยู่คะพี่เต้น
กำลังคิดว่าจะซื้อดีไหมนะ
ดูอะไรอยู่ดูอะไรอยู่
เมาส์ gaming
ไหนโชว์หน่อยสิ
ของ Corsair
แปดร้อยเก้าสิบบาท เป็นรุ่นไหนเอ่ย เอ็ม ห้าสิบห้า Wireless อยากได้เป็น Wireless เหรอ
ใช่ เพราะว่าเราเราอยู่ไกลคอมใช่ไหมเราต่อสายไม่ได้
โอเค
เราต้องใช้ wireless แน่
อ่าโอเค ต้องเอาไปคิดเงินได้แล้ว ใช่หมดเวลาแล้วตัว ตัวต้องเอาไปคิดเงินแล้ว ใช่ ตัวตัวจะมานั่งคิดไม่ได้แล้ว เพราะมันหมดเวลาแล้ว ให้เวลา สาม สอง หนึ่ง จะเอาก็เอา
ๆเราก็ได้
ไม่เอาก็วาง เอาตกลงพี่เดนเอานะคะ เราต้องไปจ่ายเงินแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้จริงๆเขาประกาศหมดเวลาแล้ว แล้วพี่เต้นก็ได้มาเรียบร้อยเป็นเมาส์ เดี๋ยวไปหาคิวต่อคิดเงินก่อน
บัตรได้ปะ ได้
มีชาร์จเพิ่มไหมคะ ต้องบอกรหัสเบอร์ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวรอไปเสร็จสักครู่นะคะเชิญด้านนี้นะคะ ตอนนี้พี่เต้นก็ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ได้อะไรมาบ้าง
ได้เมาส์หนึ่งกับสายชาร์จ เพราะว่าสายชาร์จสายชาร์จอยากได้มาสักพักแล้วเพราะว่าตอนนี้ใช้สายชาร์จยาวหนึ่งเมตรชาร์จโทรศัพท์
ได้เมาส์เหรอ
ซึ่งมันสั้นไปหน่อยก็เลยหาสายสองเมตรอยู่แล้วราคาที่เนี่ยก็ดีระดับเดียวกันกับช็อปออนไลน์แต่ว่าเราไม่ต้องช็อปออนไลน์ก็ได้
ก็คือราคาพอๆกับออนไลน์เลยเหรอ
อืมของ Anker เป็นอันที่อยากได้เลยของ Anker สีดำยาวประมาณสองเมตร
ใช้คำว่าราคา clearance เนี่ย ดีพอๆกับ ซื้อออนไลน์ตอนที่แบบพวกมีโค้ดช่วงเวลาดีๆได้เลยใช่ไหม
เออ ใช่ดีไม่ดีถูกกว่าด้วย
โอ้
ใช่
อืม
ใช่
ถ้าใครสนใจก็มากันได้นะคะ ที่งาน JIB Clearance Sale คนเยอะมากแล้วก็ร้อนมากเลยเพราะว่าตรงบริเวณนี้มันไม่มีแอร์นะทุกคน
แต่ของราคาดีนะ ของข้างล่างนี้ราคาดีจริง
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับงาน JIB Clearance Sale ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับต้องแล้วก็พี่เต้นหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มีตรวจใบเสร็จก่อนออกพื้นที่ด้วยนะคะทุกคน ก่อนออกงานเขาจะมีการตัด wristband ด้วยค่ะทุกคน โอ้ ขอบคุณค่ะ
อ๋อครับ
จุดคืน wristband อ๋อ มีแบบว่าตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ค่ะ ไป
เขาตัด wristband ตอนเราออกถูกไหม
อืม
แปลว่าถ้าจะออกไปอะ กลับเข้ามาไม่ได้แล้วนะ
อืม ใช่ เข้าออกได้
ก็หนึ่งชั่วโมงเอาให้คุ้มนะ
เอาให้คุ้ม
จริงๆเรารู้สึกว่ามันเร็วมากเลยนะ เป็นหนึ่งชั่วโมงที่เร็วมาก รู้สึกแบบยังไม่พออะ
ดูอะไรยังไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่
อืม จริง จริงโหมืดมาก มืดมากมาก